สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับกล่องดำ Cyber The Series นะผม คลิปนี้เนี่ยเราจะพูดถึง Network Packet ชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่า ICMP Packet นะครับ ICMP Packet นะครับผมเป็น Network Packet ที่เกิดขึ้นหลังจากเราเรียกใช้งานคำสั่ง ping นะครับ โดยคำสั่ง ping เนี่ยจะบอกให้เครื่องคอมพิวเตอร์เราเนี่ยทำการส่ง Network Packet ชนิดนี้นะผม หรือที่เราเรียกว่า ICMP Echo Request Packet นะผมไปยังเป้าหมายนะครับ ซึ่งเป้าหมายเนี่ยก็อาจจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือ Network Device ใดๆก็ได้นะผมที่เรารู้ IP address หรือ Domain Name ที่แน่นอนนะครับ ถ้าเป้าหมายของเราเนี่ยยังออนไลน์หรือทำงานปกติอยู่เนี่ย เป้าหมายของเราก็จะตอบรับ request packet ที่เราส่งไปนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยเป้าหมายของเราเนี่ยก็จะทำการตอบกลับมาด้วย ICMP Echo Reply Packet นะครับ ถ้าสังเกตลูกศรสีแดงเนี่ยคือ ICMP Packet ลำดับแรกที่เราส่งไปกลับได้สำเร็จนะครับ โดยขนาดของ packet เนี่ยที่ตอบกลับมาเนี่ยอยู่ที่ขนาด 64 ไบต์นะครับ ในส่วนต่อไปนั่นก็คือ host name แล้วตามด้วย IP address นะผม IP address ที่เราเห็นนี่ก็คือ IP address ของเป้าหมายนะครับผมนั่นก็คือ google.com นั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปเนี่ยก็นั่นก็คือลำดับของ packet หรือ ICMP sequence นะครับผม ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย packet ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีจำนวน packet อยู่ที่ 11 แพ็กเกจนะครับผม โดยแพ็กเกจที่ลูกศรชี้นั่นคือ ICMP packet ลำดับที่ 1 นะครับผม ในส่วนต่อไปนั่นก็คือ TTL นะครับผม TTL เนี่ยย่อมาจาก time to live นะครับผม เป็นค่าที่กำหนดจำนวนการ hop สูงสุดของแพ็กเกจที่ต้องใช้ก่อนที่แพ็กเกจนั้นๆเนี่ยจะหมดอายุนะครับ ในส่วนต่อไปนั่นก็คือ time หรือเวลาทั้งหมดที่แพ็กเกจใช้เดินทางไปกลับนะครับ ในกรณีที่จำนวนแพ็กเกจที่สูญหายไม่มีหรือเท่ากับ0นะครับผม เราสามารถตีความหมายได้ว่าเป้าหมายของเราเนี่ยออนไลน์หรือกำลังทำงานอยู่นะครับ ในบางกรณีที่แพ็กเกจที่ส่งออกไปแล้วแล้วสูญหาย 100%เนี่ย ในกรณีนี้เราสามารถตีความได้ว่าเป้าหมายของเราออฟไลน์อยู่นะครับ หรือบางครั้งเนี่ยเป้าหมายของเราเนี่ยมีการตั้ง firewall บางอย่างเพื่อบล็อก ICMP Packet ไว้นะครับ ในอีกกรณีหนึ่งที่เรายิง ICMP Packet ไปแล้วเนี่ยเป้าหมายของเราตอบกลับมาบ้าง บางครั้งเนี่ยก็มีการเกิด request timeout นั่นก็แปลว่าการเชื่อมต่อของเราระหว่างเรากับเป้าหมายนั้นเนี่ยสัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีนะครับผม ถ้ามองไม่เห็นภาพก็ลองนึกภาพว่าเราคุยโทรศัพท์กับใครสักคนแล้วสัญญาณไม่ดี เพราะว่าสัญญาณเนี่ยถูกรบกวนด้วยคลื่นบางอย่าง หรือไม่ก็สัญญาณบริเวณนั้นเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับ ICMP Packet แบบเข้าใจง่ายๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบใจคอนเทนต์ของกล่องดำ Cyber The Series นี่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ